ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ สมัครเป็นสมาชิกช่อง มอบ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สิบหกนาฬิกาสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีทรงเปิดอาคารกิติยาคารซึ่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้พัฒนาอาคารสถานที่และลักษณะทางกายภาพเพื่อให้เป็นศูนย์กลางด้านการศึกษาโดยมีนโยบายในการสร้างอาคารบรรยายรวมและหอประชุมใหญ่จึงได้ปรับปรุงอาคารยิมเนเซียมสองเป็นอาคารกิติยาคาร โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาได้พระราชทานนามว่าอาคารกิติยาคารจัดสร้างขึ้นจากสองแนวคิดหลักคือความยั่งยืนและความยุติธรรมความสูงสี่ชั้นประกอบด้วยส่วนต่างๆอาทิพื้นที่ภายในอาคารบริเวณด้านหน้าทางเข้าหลักจัดแสดงนิทรรศการถาวรเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ในฐานะทรงเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หอประชุมใหญ่ขนาด สามพันห้าร้อย ที่นั่งหอดนตรีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่นั่งห้องจัดเลี้ยงอเนกประสงค์ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่นั่งห้องประชุมสัมมนาขนาด สี่สิบถึงสี่สิบห้า ที่นั่งและห้อง Active Learning นอกจากนี้ยังได้ก่อสร้างอาคารใหม่ต่อเนื่องจากอาคารหอประชุมใหญ่ความสูง สาม ชั้นสำหรับใช้เป็นโรงละครของคณะศิลปกรรมศาสตร์และลานกิจกรรมของนักศึกษา ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการธรรมประภาเป็นนิทรรศการถาวรเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดามีเนื้อหาเกี่ยวกับการทรงงานด้านการยุติธรรมการช่วยเหลือผู้ต้องหาให้เข้าถึงหลักนิติธรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของอดีตผู้ต้องขังหญิงโครงการกำลังใจในพระดำริเพื่อให้โอกาสแก่ผู้ด้อยโอกาส นอกจากนี้ยังจัดแสดงกิจกรรมเมื่อครั้งทรงศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมอาคารกิติยาคารในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความตอนหนึ่งว่า
ข้าพเจ้าและพระราชินีมีความยินดีที่ได้มามอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในวันนี้ ขอแสดงความชื่นชมกับ ผู้ทรงคุณวุฒิและบัณฑิตทุกคน ที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จ ความเป็นบัณฑิตนั้น นับว่าเป็นเกียรติอย่างสูง ควรที่จะรักษาและเชิดชูไว้ด้วยดี การที่จะรักษาเกียรติแห่งความเป็นบัณฑิต ไว้ให้ได้ คงไม่มีวิธีใดที่ดีไปกว่า การนำความรู้ความสามารถ คุณธรรมความดีและคุณสมบัติทั้งปวงที่มีอยู่ ไปใช้ในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานเพื่อสร้างสรรค์ประโยชน์ และความเจริญก้าวหน้า ให้แก่ตนเองแก่ส่วนรวม และชาติบ้านเมือง จึงขอให้บัณฑิตทุกคนเห็นคุณค่าแห่งความเป็นบัณฑิตของตน และตั้งใจปฏิบัติการ ทุกอย่าง ให้สมกับคุณค่า และเกียรติ ทั้งนั้นเสมอไป ข้าพเจ้าขอมอบปริญญาบัตร ให้แก่บัณฑิตของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขออำนวยพรให้ทุกคนประสบความสุขพร้อมทั้งความสำเร็จในสิ่ง อันพึงปรารถนาทุกประการ
ภายหลังพระราชทานพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาเคมีแด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีซึ่งสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีมติถวายด้วยประจักษ์ถึงพระปรีชาสามารถด้านการวิจัยทางเคมีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการแพทย์ทรงก่อตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ตลอดจนทรงก่อตั้งศูนย์ไซโคลตรอนและเพทสแกนแห่งชาติโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อเป็นศูนย์กลางตรวจวิจัยโรคมะเร็งโรคหัวใจโรคระบบประสาทและสมองด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยแก่ราษฎร รวมทั้งก่อตั้งสถาบันการศึกษาเพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณภาพด้านวิทยาศาสตร์ของเยาวชนเพื่อสร้างบัณฑิตและบุคลากรด้านการแพทย์ที่มีความรู้ความชำนาญมีจิตอาสาพร้อมบริการสังคมรวมทั้งถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิทยาการเรียนรู้แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกด้วย จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิหกคน แล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากคณะนิติศาสตร์ วิทยาลัยนวัตกรรม คณะเศรษฐศาสตร์ วิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์ คณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาลัยสหวิทยาการ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์วิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์ และสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร รวม สองพันหกสิบเจ็ด คน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มุ่งสู่วิสัยทัศน์ในการเป็นมหาวิทยาลัยระดับโลกเพื่อประชาชน อันหมายถึงการเป็นสถาบันวิชาการที่จัดการเรียนการสอน สร้างงานวิจัยและนวัตกรรม รวมทั้งให้บริการวิชาการและบริการสุขภาพ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนด้วยคุณภาพสูงในระดับสากล